มาครับเพิ่งออกมาบ่จักเดือนก็กลายเป็นมือสองซะแล้วครับพี่น้อง ไอ้หน้าฉลามปี 2020 โสมเดียวกับป้ายแดงครับ รถบ้านไม่ 20,000 กิโลเมตร เดิมทั้งลำครับพี่น้อง ไปครับนะพ่อกับไอ้เสมทั้งที มันจะต้องมีรถดีรถสวยรถงาม ให้พี่น้อง FC ไปทำมาหากินครับสี่ประตูหน้าฉลามครับพี่น้อง ไอ้ฉลามบก 2020 ครับพี่น้อง 20,000 โล โอ้โห ออกมาไม่ทันไร มึงปล่อยคืนซะแล้ว มึงเอามาขายซะแล้ว <laughs> นี่แหละวัยรุ่นนะจะซื้อรถเอาตามงบเอาตามกำลังอย่าให้มันเกินกำลังเจ้าของนะบ่แม่นว่าไอ้เสมก็สักจะมาขายอย่างเดียวไอ้เสมก็อยากให้พี่น้องนะให้ FC นะรอดไปน้ำเบิ่งไปน้ำว่าอันใดเอาไหวอันใดเอาบ่ไหวอย่าให้มันเกินกำลังเจ้าของพี่น้อง การออกรถมันคือเรื่องง่าย แต่การที่เฮ้ามันจะพาไปตลอดรอดฟังไอ้นี่คือชีวิตจริง มึงสิฮู้ว่า มึงสิรอดบ่มึงสิฮู้ถึงความลำบากนะบ่แม่นว่าที่อยากได้อย่างเดียวต้องเอาให้มันรอดพร้อมครับพี่น้องนะ ไปนะ20,000 โลรถบ้าน สภาพรถใหม่ป้ายแดงครับพี่น้องฟรีดาวน์ทุกเครดิตนะจบรับรถที่0 บาทส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะ20,000 โลโฉมเดียวกับป้ายแดงนะน็อตบ่ขยับจักโตพี่น้อง นะล้อแม็กเวลโอ้โห จัดได้ทุกเครดิตอะเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างกรีดยาง นะลูกจ้างรับเงินสด จบที่0 บาท ท่อแซดไทเทเนียมทั้งเส้น เดิมทั้งลังเดิมทั้งลำมีแค่แต่งกับแม็กกับไส้ท่อแค่นั้นเอง นะดาวน์0 บาทครับผ่อนเริ่มต้น 8,000 บาทครับผม โอ้โห จวดจาดเลยพี่น้อง จวดจาดเลยเดิมทั้งลำเลย ไม่กิบ ผู้ใดที่กำลังหารถเมื่อบ้านสงกรานต์นี่ จองป้ายแดงบ่มีรถดอกสู <laughs> กูรู้ มาเอากับไอ้เสียมนี่ มึงได้แค่แน่นอนฟรีดาวน์พร้อมไม่ต้องเสียตังค์โอเคบอจองใส่แค่บัตรประชาชนใบเดียว นะไม่ต้องเสียค่าจองเอาเครื่องเดิมทั้งลำพี่น้องบ่ได้แต่ง นะมีแค่ใส่ท่อ นะหน้าเดิมข้างเดิม น็อตบ่ถอดจักตัวเลยดิเห็นไหมน็อตบ่ถอดจักตัวเลยนะ น็อตไม่ถอดจักตัวเลยนะเดี๋ยวจะหาว่ารถไม้แค่20,000ไอ้มันมีปัญหาว่าของเคยเอามาขายบ่มีหรอกครับรถไม่มีปัญหาเจ้าของคนอะเจ้าของรถคนเก่ามีปัญหาโอเคป่ะ <laughs> โอเคป่ะไอ้รถเอาไอ้หน้าฉลามปี 2020 ผู้ใดจะเอาคันนี้ 679,000 บาทออกรถ0 บาท ดอกเบี้ย 0% 12 เดือนนะ 12 เดือนแรกผ่อน 8,500 หลังจากนั้นผ่อน 12,000 ครับพี่น้อง ผู้ใดจะจองคันนี้กับไอ้เสมจบที่0 บาทบัตรประชาชนใบเดียว แคปหน้าจอรับส่วนลด 20,000 กดแชร์ไปผู้ใดมีหมูมาจองรับค่าขนมอีก 5,000 บาทครับพี่น้องเจ้า